สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับผมโค้ชพลคนอีสานมาแล้วครับ มื้อนี้ที่เข้าไปหาปลวกคือเก่าครับมาให้ไก่ครับ นี่ครับเข้าไปในป่าครับไปลุยกันเลยครับ บรรยากาศธรรมชาติครับ ผมมีนี่ครับขวานครับอุปกรณ์สำหรับขุดปลวกครับ อุปกรณ์เครื่องมือที่ผมสร้างขึ้นมาเองครับเพื่อนๆไปหาปลวกกันครับ อากาศเย็นชื่นใจครับเพื่อนๆลมพัดสบายชิว เราหาปลวกก็ยังบ่ได้ครับ จะถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศครับงามดีครับ ผมจะมาขุดเอาปลวกตรงนี้ครับเพื่อนๆครับ ปลวกเดิมครับที่ยัง ขุดไม่หมดครับ นะครับ เดี๋ยวจะขุดให้ไก่กินนะครับ จะใช้ขวานขุดตรงนี้เลยครับเพื่อนๆ ตัด เดี๋ยวจะเอาไปใส่ กระสอบไว้ให้ไก่เลยครับนะครับปลวกยังเยอะอยู่เลยครับ โอ้โห ได้แล้วครับ ว้าว โอ้ สุดยอดเลยครับ ปลวกเยอะมากเลยครับ มาแล้วครับเพื่อนๆลุยกันต่อครับยังเหลือเยอะครับ ว้าว เยอะเลยครับอย่างเยอะเลยครับเพื่อนๆเอาใส่กระสอบไว้ก่อนนะครับ ลุยกันต่อครับ ลาเดินหรือยัง ปลวกมันเยอะนะครับโอ้โห ผมขุดมาเจอกล่องครับเพื่อนครับ ผมขุดมาเจอกล่องอะไรไม่รู้ครับ เดี๋ยวจะลองเปิดดูนะครับ กล่องโบราณครับโอ้โห เจอเงินโบราณครับ เพื่อนเคยเห็นไหมครับ กล่องเก่าเงินโบราณอยู่ในจอมปลวกครับ เพื่อนรู้จักไหมครับเงินอะไรครับ เดี๋ยวค่อยไปทำความสะอาดแล้วก็ดูกันอีกทีนะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ ที่ผมเก็บได้มาครับ เป็นเหมือนเหรียญรอห้าครับ เหมือนเป็นรอห้าราแผ่นดินนะครับ ข้างล่างเขียนว่าหนึ่งหนึ่งบาทหรือบาทหนึ่งบาทหนึ่งครับ ไม่ค่อยชัดนะครับ เพราะว่ามันเปื้อน เก่าคราบนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปขัดก่อนนะครับแต่นี่ยังโอเคอยู่ครับ นี่เป็นเหรียญรอห้าเหมือนกันครับ น่าจะมีอายุเป็นร้อยกว่าปีครับ ปราบห่อครับเพื่อนๆครับเห็นไหมครับ ปราบห่อหนึ่งสองสามเก้า หนึ่งสองสี่เจ็ดหนึ่งสองสี่เก้าครับ นี่ นี่ปีสองห้านะครับ ปีสองห้าลบ หนึ่งสองดูสิครับเพื่อนๆครับ โอ้เก่ามากเลยครับ เป็นจุฬาลงกรณ์ครับ กรอบก็เก่าแก่มากแล้วครับ เดี๋ยวผมจะไปขัด ขัดเหรียญนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ ขัดเหรียญนี้เพื่อจะได้อ่านออกนะครับเพราะมัน อ่านไม่ออกเลยครับ เนี่ยครับ น่าจะเป็นเงินแท้ครับ ดูจากลักษณะ หนาด้วยครับ เดี๋ยวผมจะไปเอาเงิน อ่าหนึ่งบาทห้าบาทมาเทียบดูนะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ อ่า ตรงนี้เขียนว่ากรุงสยามครับ แล้วก็เขียนว่าบาทหนึ่งครับ รัชกาลที่ห้าครับ เป็นเงินรัชกาลที่ห้าอายุกว่าร้อยปีครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับเพื่อนๆ นี่ครับ สวยงามมากเลยครับ ไปขัดแล้วก็ออกมาสภาพ สภาพโอเคเลยครับ แต่ว่ากล้องกล้องน่าจะจับไม่ค่อยได้ครับ โอ้ได้นะครับ ได้ได้ครับ นี่ครับ นี่ครับ สวยไหมครับ นี่เลย โอ้ นี่ก็เดี๋ยวให้ดูเหรียญนี้นะครับ ไม่รู้ของแท้หรือของปลอมนะครับ แต่ว่ากรอบนี่เก่ามากเลยครับเพื่อนๆ ใครดูเป็นก็ช่วยบอกหน่อยนะครับ ปีไหนพศไหนอายุเท่าไหร่ครับ โอเคครับเพื่อนๆเป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปเข้าป่าหาปลวกครับ เจอสมบัติครับ เป็นเงินโบราณรัชกาลที่ห้าครับ ถ้าเพื่อนๆถูกใจยังไงก็กดไลค์กดคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ผมใครรู้ว่าข้อมูลเกี่ยวกับ เงินเก่านะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับ สวัสดีครับ